อืม ดันมาเหยื่อผัดมุดน้ำนะครับ มันปลาอย่างคือบ่เอาจากเถื่อคือมีแต่วืด วืดไปวืดมาแท้ โอ้มันบ่ตรงบ่ หรือบ่กินบ่ เรียบร้อยเรียบร้อยน่านวืดไปวืดมาหลาย นึกว่าสิบ่เอา เอาอยู่เนาะครับ ไก่โพดจักถือบ่ถือทรงสายอย่างเดียวนะครับ เอา ย้อนแสงแน่ จักหน่อยนะครับ ฮ้อน เต็มคอ เป็นมะขามสีขาวครับ ครับเต็มคอเลย ใส่พอดีป่นพอดีแจวนี่นะครับ ครับงานนะครับกบยางไทภู สุดยอดครับ พุ่งกัดเต็มที่เลยเมื่อกี้นี้ อะไรอย่าง โอ้โหบ่ถึง